ร้านขาปูที่ญี่ปุ่นที่โคตรคุ้มหมดเนี่ยประมาณหมื่นกว่าเยนเองทุกคนแถมร้านเนี้ยมีมันปูที่โคตรอร่อยคนวันนี้พาจะพาไปกินร้านที่บังเอิญเจอ
ทุก
เป็นร้านที่คนโคตรเยอะแต่ข้างนอกโคตรเงียบแล้วคืออยากไปกินขาปูร้านนึงแต่ว่ามันดึกแล้วมันก็เลยปิดแล้ว เดินมาเรื่อยๆเห็นร้านเนี้ยส่องๆเข้าไปแล้วก็เห็นข้างในคนนั่งเยอะเลยลองเดินเข้าไปชูสองตอนแรกคิดว่าร้านเต็มปรากฏมีที่ว่างให้เราเฉยว่าเป็นความโชคดีสุดๆเพราะร้านเนี้ยมันโคตรอร่อยเนี่ยอันเนี้ยเขาจะเปิดต่อมรับรสให้เราก่อนเหมือนสาหร่ายเปรี้ยวๆคล้ายๆกับตอนไปกินโอมากาเสะเลยอันนี้จะเป็นอสุจิปลานะพี่เบนสั่งมาถ้วยนี้คือเด็ดมากเป็นมันปูที่ย่างในกระดองเป็นมันปูที่อร่อยที่สุดในชีวิตแกมันเข้มข้นแบบเข้มข้นมากอะตอนแรกจะสั่งเพิ่มอีกอันนึงแต่เขาบอกว่าหมดแล้ว
เออ ตอนนิ้ว ถือ เป็นนะ แล้ว
แล้วตอนแรกคืออยากกินหอยด้วยแต่ว่าหอยก็คือหมดเหมือนกันก็เลยโอเคงั้นสั่งซาซิมิกับขาปูชุดใหญ่มาจริงๆขาปูถ้าไปกินข้างนอกก็หัวตกประมาณ
ก็ เอา
สี่พัน ห้าพัน เยนแล้วอะแต่อันนี้ก็คือชุดละประมาณหมื่นกว่าเยนแล้วให้มาเยอะมากมีปูหลายสายพันธุ์มากทุกคนเขาน่าจะลวกมาแล้วนิดหน่อยมั้งหรือนึ่งมาแล้วนิดหน่อยปูลงเตาปุ๊บกระดองปูก็มาอยู่ในมือเลยจ้าคลุกกับข้าวญี่ปุ่นโอ้โหอร่อยมากนี่อันนี้ปิ้งเสร็จแล้วนะเลมอนนิดหน่อยอามเขาปาแกอันนี้คือย่างสุกไปนิดนึงแต่คือมันอร่อยมากบอกไม่ถูกอยากให้ทุกคนมาลองร้านนี้จริงๆพาเห็นเขามีที่โตเกียวด้วยนะมีหลายสาขาเลยอันนี้พาไปกินที่โอซาก้าเนี่ยทุกคนดูชิ้นนี้ดิพี่เป็นกินได้แบบเต็มคำเลยอะนางบอกว่าฟินมากจ้าคือดูสภาพหลังนี่คือหน้าร้านนะทุกคนเผื่อใครตามมาอยู่ตรงซอยโดทงบุรีนะ
พอขา บีบ และ กินเสร็จ